สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน เอฟ ซี ทุกท่านครับผมครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ศาลเก่าคำชะโนดครับผม พาพี่น้องมาชมเมือง บาดาล หรือว่ามาหาพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมาดินแดนของพ่อปู่แม่ย่าครับผม ในโอกาสนี้บุญผลากสิพาพี่น้องไป หาอาจารย์แปะครับผม จะไปถามความฝันของอาจารย์แปะว่าฝันว่าจังไดแน่นอครับผมครับ
การเพิ่นสิ
ติดตามไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง
เอฟซีเพิ่นมา สัมผัสเกี่ยวกับปู่คำชะโนดละที่ลูกหลานฝันนี่ละ
ครับ ครับ
ฝันเป็นจริงเด้อปู่เด้อ
ครับ
ให้ไม่สวยไม่ใส่ทุกสิ่งอย่าง
ครับ
หลานขออนุญาตจากปู่เด้อ อันนี้บริมางามก็ขอหลวงปู่ยกโทษลูกหลานอันนั้นดีมางามก็เสริมเข้าไปให้ลูกหลาน ให้โฮงเฮี้ยงให้มีชื่อเสียงโด่งดังทั้ง เอฟ ซี เพิ่นนี่ล่ะที่เพิ่นมาสัมภาษณ์ก็ขอเพิ่นมีชื่อเสียง
ครับ
ทั้งเต้าลูกหลานอยู่นี่ขายปอกปอกพวกไรหรือว่าพวกพญานาคน้ำในก็มีชื่อเสียงได้ได้ขายทุกคน
ครับผม ครับสวัสสวัสดีครับ อาจารย์แปะครับผมก็คือบุญผลาอยาก
ครับผม
มา ให้อาจารย์เว้าสู่ฟังฝันดีบ่ครับผม
เมื่อคืนนี่ครับ
ครับเว้าสู่ฟังเนี่ยครับผม
สมมติแบบว่าแพ้ไม่ตายแล้วนะครับ
ครับ
ฝันครับ
ครับ
ฝันเกี่ยวกับปู่เฮาล่ะครับ
ครับ
ฝันเกี่ยวกับปู่ศรีโธ กับมีพระองค์หนึ่ง เพิ่นปัดขึ้นมาแตะน้ำ
ครับ
ปัดเล่นน้ำเบ้อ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 พ่นก็มาปับ มากับพระเพิ่นปัดเอา เงิน ให้เงินให้คำมาให้
ครับ
อันไม่ผมด้านละสองอัน
ครับ
ผมเลยจับเอาพระผู้นั้นก็เลยบอกว่า ถ้าผู้ใด เป็นอย่างมากกระซังร้อนใจมากกระซังมาขอพรปู่ ต้องวันหนึ่ง
ครับ
ต้องมีพานบายสีขันหา
ครับ ครับ
ลองไม้ทุบเจ้านั่งครบหรือว่าพานบายสีหรือว่าเก้าเสียน
ครับ
หรือว่าหนึ่งเสียน
ครับ
ห้าเสียนหรือว่าเกศเสียนก็แล้วแต่จะเอาไปแต่พานขอ
ครับ ครับ
มันมีครบเนาะครับเนาะ
ครับ
เขาเอาไปบูชา
ครับ
ถ้าเพิ่นได้บอกว่ามักกะปูว่าถ้าพายามีสมมีไส้
ครับ
มาขอเพิ่น
ครับ
ไผถือต้มถือตัวถือเขาหลอกเขาล่วง
ครับ
หรือว่าเงินบ่เขาหรือว่าเขาโกงเงินไปก็มาขอเพิ่นได้
ครับ
หรือว่าลงหยังกระสร้างลงเจ้านายหรืออบตหรือว่านายกหยังกระสร้างผู้นายหยังกระสร้างสอบหยังกระสร้าง
ครับ
ก็ต้องมาหาเพิ่น
ครับ
เพราะว่าเพิ่นมากกับพระนี่
ครับ
ฝันมันขึ้นเพิ่นว่าให้ได้เลยว่ามาขอ มาหยังก็มาซื้อพานบายสีไปถวายเพิ่น
พระพระหิวหยังก่อนฮึตอนนั้น
พระหิวให้เงินครับ
หิวหิวให้เงิน
ห่อเงินครับถุงเงินถุงคำครับ
อ๋อครับ ครับ
สองด้านครับ
ครับ
เอาไม่ผมผมก็เลยจับออก
ครับ
เพิ่นบอกว่าเอาไข่โซมาเจ้าเด้อ
ครับ
ตาแปะ
ครับ
ขอผ้ามเอ้ยก็เลยจับผมก็เลยจับน้ำเพิ่น
ครับ
เพิ่นว่าผู้ใดอยากมีโซมีไส้ก็มาขอเอาน้ำเพิ่น
ครับ
ได้สำเร็จทุกคน
อืมครับ
จะเริ่มหนึ่ง
ครับ
เฮามาจังซี่มันเฮามามือเปล่า
ครับ
มันว่ายกไหวปั๊บโลด
ครับ
บ่ได้เองสั่นคือเพิ่นจะไปให้เฮา
ครับผม
เฮาเฮ็ดบ่ด้วยความจริงใจ
ครับ
สองเนี่ยเฮาต้องซื้อพันธุ์ใบสีบ่ได้บังคับ
คือ ขันขอผ่านใบสี
เราบ่ได้เออขันขอเราบ่ได้บ่ได้บังคับเราบ่ได้
ครับ
ตัว
ครับ
เราก็บ่ได้ต้มเราบ่ได้หลอกลวง
ครับ ครับ
เฮาเอาด้วยความจริงใจเฮาที่เฮามาขอประจำก็มาได้เลยขอได้
ครับผม ครับ
เอาไผก็ได้ระบุไผก็ได้บ่ได้บุคคลวัดนั้นมันนี่
ครับ
ด้วยความศรัทธาเฮาเนาะ
มานี้
ศรัทธาความเชื่อ
ปูมีเก้าเสียนยางพระยางนำมานั่น ปูเฮ็ดหยังครับผม
โอ้ปูพ่นพ่นเพชรพ่นไฟ
ครับ
เพราะว่าโรคร้ายมันหลายโพด
ครับ
โรคโควิดมันหลายโพด
ครับ
พ่นพ่นใส่
ผม
เพิ่นมากกับพระ
ครับ
พ่นมาแต่ผลน้ำแตกออกมา
อืมครับ
พ่นมา
มานี่ อันหนังนี่เด้เว้าสู่ฟังในหนังนี่
โอ้หนังที่หนังพ่นสาย
เออครับผม ครับผม
พ่นหนังมาสองร้อยจอ
ครับ
พ่นในสายตนาประตูว่างครับพี่แม่นเบิดนี่รอสารเก่า
ครับ อันนี้คือในความฝัน
คำในความฝันสองร้อยจอครับ
สองร้อยจอครับ
ครับเมื่อคืน
อืม
สายก็มีแต่หนังเรื่องเก่าแบบสมัยลุงน้ำสิบสองครับ
ครับผม
มีแต่หนังธรรมะ
อืม
บ่แม่นหนังนั่นนะบ่แม่นเจ้ากระเป็ดเด้
ครับ
หนังเรื่องลุงน้ำสิบสองแต่สมัยตะกี้นะ
ครับ
สอนคนนะครับ
อืม
มีแต่หนังบุญหนังกุศลหมดสิบสองสองร้อยจอครับเมื่อคืน
ครับ คือในนิมิตฝันนี่จอเนี่ยไล่สายเลย
ครับ
บ่บ่ย้ายไปไสแม่นบ่
บ่บ่อยู่หม่องเก่าเด้อนะบ่ต้องย้ายอยู่หม่องเก่าเลยบ่ต้องถอนอยู่หม่องเก่าแล้วนะ
ครับ
สองร้อยจอนี่คืออยู่หม่องเก่าหมดนะ
อืมบ่ให้ย้ายพร้อม
บ่บ่ย้ายครับ
ครับ
บ่ย้าย
บาดนี้อัน ถ้ำนี่เด้เว้าเรื่องถ้ำสู่ฟังหน่อย
โอ้ทำสิครับ
ครับ
ทำเพิ่นมันจะเป็นหู้ครับผม
ครับ
มันเป็นหู้ทั้งใต้ที่มิตรบอมิตรทองคำ
ครับ
พวกละครับสุดฮอดหนองคายครับฮอดแม่น้ำโขง
ครับ
ฮอดแม่น้ำโขงเพิ่นจะมีหมู่เพิ่นไหม
ครับ
ที่สันใต้หมู่เพิ่น อันปูสิโท
อืมครับ
เดี๋ยวเราไปอิน รบกันเจ็บมือเจ็บเคลื่อนเจ็บวันบ่ตายบ่หยังจ้างแต่ว่าเจ็บ พระอินทร์เลยว่ามันบ่ยากหรอกพวกเจ้าเจ็บไปจังไรสั่น เจ้าปู่สิโทเลยถามเสียนไทยเลยถามว่าเฮ็ดจังไดพระอินทร์มันสั่นทับพระอินทร์
อืม
เฮ็ดจังไดแก้ไขได้บ้านเมืองมันก็ต้องรบกันดีทหารมันสั่นพระรามมันบ่ยากเลยล่ะปู่สิโทว่าสั่น
ครับ
อันเสียนไส้เที่ยวกันพวกเจ้าก็สร้างบ้านสร้างเมืองซาว่าสั่น เพิ่นก็เลยสร้าง จากคำชะโนดไปฮอดแม่น้ำโขงเด้อปู่ศรีโธว่าซั่นสร้างซะว่าซั่นเฮ็ดจังไดประชาชนจังสิมาหลายลูกบ้านลูกเมืองเจ้าก็เลยสร้างเพิ่นเบิ่งก็เลยมีบ่อนทองคำก็มีต้นไม้เกิดขึ้นมา
ครับ
บ้านนี่ก็เทียนไส้ก็เลยไปสร้างอยู่เมืองลาวเนี่ยครับที่ว่าวัดธาตุหลวงครับเห็นบ่นั่นล่ะ
อืม อ๋อครับ
ก็สู้หากันพุทธทาสกับเขา หากันหากันแพ่งกับเขา
ครับ
คนกำลังเลยอะไรก็มากับปู่ศรีโธเฮาเนี่ยศรีโซเจ้าปู่โซนาคราช กับย่าแม่ย่าจิตมา
ครับ อืม
เพิ่นเป็นกษัตริย์ครับมันนี่ครับ
อืมครับ
นะเพิ่นก็ปกครองเมืองมีเสมอครับมีเก่งพร้อมครับ
อืม ครับ วันอันเกี่ยวกับอันถ้ำนี่มีบ่อน้ำคือว่ามีบ่อน้ำรักษาอีหยังมัน
โอ้บ่อน้ำนี่ครับ
เว้าสู่ฟังหน่อยครับผมครับ
บ่อน้ำเป็นน้ำว่านศักดิ์สิทธิ์ครับ
ครับ
ผู้ใดเก็บไข้ได้ป่วยเพิ่นก็ไปเข้าฝันบอก
ครับ
ก็หายครับไม่กินก็หายครับ ไปหาหมอก็บ่ค่อยเศร้าปานใดเนาะก็ธรรมดาเนาะ
ครับ ครับ
เข้าไปหาหมอ ก็เฮาก็พึ่งพาไสยศาสตร์หลายอย่างมาล่ะ
ครับ
อาศัยปู่นำ
ครับ
ปู่ก็ซอยเหลือเฮาก็เศร้าครับผม
ครับ
มันก็หลายด้านเนาะกับหมอแน่ยาหมอแน่นะครับกับมาหาปู่เนี่ยก็เลยหายครับต่างต่างคนต่างซอยกัน
ครับ อันนี้หมายหมายหมายถึงอดีตบ่ฮะอ่าอดีตที่ผ่านมาเดี๋ยวนี้บ่อน้ำนั่น
ครับ ครับครับที่ผ่านมา
ก็คืออยู่ในในในป่าคำชะโนดนี่บ่อบ่อนี่ที่เว้านี่
ครับผมน้ำสางสักทีเลยครับ
โอ้โอ้โอ้บ่อซุมื้อนี่ล่ะติ
สมือเลยครับ
ครับ
การศักดิ์สิทธิ์คือเก่าครับผมยังคือเก่าเป็นธรรมคือเก่าครับผม
ครับผมอืม เต้
มันก็เทียบไปจะมาเก่าปู
ครับ
ผู้ใดไปบ่ได้
ครับ
มันนกกบลงไปก็ขึ้นมาซื้อบ่ปากบ่เตียงหนีเลย
อ๋อครับ
ตั้งแต่มิตรธรรมมีแต่ทองคำครับเอาบ่ได้
ครับ
เพิ่นบ่ให้
เข้าไปบ่ถึง
บ่ถึงครับ
ครับ
คันเราก็ตายเลยครับ
อืม
เพิ่นบ่ให้
ครับ
เพราะว่าเพิ่นให้ลูกให้หลานเบิ่งดูแลครับผม
ครับ
พ่อแล้วก็พามาพอดีผมยังอยู่พูดผู้ทางครับ
ครับ โอ้ครับผม
ศักดิ์สิทธิ์เห็นบ่ปู่บอกก็มาเลยเห็นบ่นั่นน่ะพระ
อืมครับ อืมอืม
เพราะฉะนั้นล่ะเฮาก็กราบไหว้เพิ่นมันไม่จริงครับเพราะว่าสร้างสิ่งที่เจียวรักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วยได้ครับผมต้องพัฒนาเอาดิ
คือว่าอาจารย์นี่ฝันฝันนี่เกี่ยวแต่กับปู่แม่นบ่
ครับเกี่ยวกับปู่
ปู่อย่างเดียวเลยครับ
ปู่อย่างเดียวบ่เกี่ยวกับหยัง
อ๋อครับ ให้ถามแนวให้ให้ละลาบละล้วงเนี่ยคือ ว่าบวชมาจากพรรษาก่อน
โอ้บวกอะไรครับผม
สิบ สิบพรรษาได้บ่
ได้แล้วแล้วครับผม
อ๋อครับผม อ๋อเป็นคนมีศีลมีธรรมครับผม
ไปหลายหม่องครับ ไปหลายหม่องทุดงไปหลายหม่องครับ
ครับ
ไปเรื่อยๆ
ครับ
ไปเรื่อยๆเพราะว่า เป็นพระ ที่บ่เอาหยัง
มานี่ที่ที่ก่อนๆที่ผ่านๆมาที่ประทับใจในความฝัน หาพ่อปู่นี่คิดว่าอันใดโดนใจครับผม
ก็เกี่ยวกับปู่ครับ
<coughs> เกี่ยวกับปู่
เกี่ยวกับปู่ว่าโดนใจ
อืมครับเพิ่นเพิ่นแต่งตัวงามบ่ครับเป็น
โอ้งามครับงาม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 แต่ตัวงามครับ
โอ้ครับ ครับ
พระกษัตริย์ปุ่นละครับ
โอ้ครับ
ก็เมืองกษัตริย์เพิ่นเนาะเพิ่นก็เป็นกษัตริย์เพิ่นนึง
ครับ
ศรีโสตปู่ศรีโทนาคราชนะเป็นกษัตริย์
ครับ
พระเจ้าในโลกภาพเพิ่นเห็นบ่พระเจ้าลูกพระเจ้าเห็นมานั่นล่ะ
ครับ
อัน พวกสอยพวกยังก็คือกันเมื่อครับงามเพิ่นรูปงามปู่ศรีสุทโธงาม
อืม อันโทษโทษนะอยู่เศียรเพิ่นเป็นแบบใดเว้าสู่ฟังในเศียรเพิ่นนี่
เสียนเพิ่นเป็นคือจัง
ในความฝันน่ะ
เป็นคือจังเนี่ยนะคือจังกุมารเนี่ยเห็นบ่เสียนผมมัดนะครับผมแต่ว่าเป็นพญานาคอ้อมครับ
อ๋อคือคือคือหัวกุมารแต่ว่า
ครับครับคล้ายๆกัน
แต่ว่าสิเป็นหัวพญานาคอยู่หั่น
ครับเป็นหัวพญานาคครับเต็มเลย
อ๋อครับ
รักสมรักษาครับ
ครับผม
แต่กระบวนพิษวนไฟเขาครับพ่นนะครับพ่น
ครับ อ๋อครับ
แต่ญาสีตมาใส่สุด ให้สุดสีขาวๆนะครับเด้อขาวๆเหลี่ยมๆครับญาสีตมางามกันครับ
โอ้ยาญาแม่ย่านี่สิใส่ชุดขาว
ครับงามครับ
บ้านนี่สีอื่นเพิ่นใส่บ่
สีอื่นก็ใช้กันครับ
ก็ก็ใส่คือกัน
ใช้กัน
อืม แต่ว่าตอนตอนที่อาจารย์แปลเห็นนี่คือใส่ชุดขาว
ครับใส่ชุดขาวแต่ว่างามครับเหลี่ยมภาพนะครับ
งามแม่นบ่ อันผมเคยได้ยินเพิ่นว่าผมยาวแม่นบ่
แม่นอยู่ครับ
แม่ย่านี่ผมยาวงาม
ยาวอยู่ครับงามครับผม
ครับ
ผมงาม ผมเล่าจะเป็นแสงครับปะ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 
เป็นแสง
ไผตองมาเลยครับผมเล่า
อ๋อครับ
ปกติยามันเฮียงก็ปูล่ะมาน้ำกัน
ครับอืม
แต่ปูภาพงาม
ครับ
งาม ปู จะฝันเจียวก็ก็ปูตลอดครับผมนั่งเงินผมมาฝันหรอก
ครับเป็นบารมีเนาะ
เกี่ยวกับ ครับ
คือว่าปฏิบัติอันใดเว้าสู่ฟังในบัดอันยามมื้อเช้า
ปฏิบัติเนี่ยก็ไหว้พระสวดมนต์นะครับผมแผ่เมตตา
ยามมื้อเช้า ยามมื้อแลง
ยามแลงกับเมื่อบ้านอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็
ทำไหว้ไหว้พระสวดมนต์นี่ก็คือทำวัดนี่บ่
ครับผมก็จะเขาจะเขาบวชพระมาล่ะ
โอ้ดี โอ้ครับ
ก็ทับไปสิ
โอ้สุดโอ้สุดยอดครับผม
ปู่คนบอกว่าให้เคร่งครัดคือให้ไหว้พระสวดมนต์ครูบาอาจารย์ก็บอกว่าไหว้สวดมนต์เท่านั้นละ
ไหว้พระสวดมนต์ครับ
แนวเหตุพอเหตุยังมากมายนั่งสมาธิธรรมดาเฮาซื้อ
ครับ
แต่ว่าจะไปเข่งเจ้าของจะไปบังคับเจ้าของก็ธรรมดา
ครับผม
ขาถึงเวลาเฮาก็บ่ได้ประกาศว่าสิบนาทีสิบ่ต้องเอาธรรมดาเฮา
มานี่อีกตอนหนึ่งว่าปู่เอาหยังให้ก่อนในความฝันวางเมื่อคืนนี่เอาเออเว้าในหม่องนี่
โอ้ปู่มันเอา เพิ่นเอาให้เงินให้คำให้อันถุงเงินตัวคำให้ครับ
ถุงถุงที่พระถือมาน่ะบ่
ครับเพิ่นเอาให้แล้วครับ
เพิ่นเพิ่นยื่นให้กับมือเลยในความฝันน่ะ
เนี่ยในกำมือแล้วครับทั้งสองด้านครับ
โอ้ถือว่าโชคดีเพิ่นให้เลยเด้อนะ
ครับเพิ่นว่าเอาเพิ่นว่าหมองเก่าเลยถือไว้หมองเก่ามาอย่านั่นว่างหมองเก่าเก่าถือไว้แล้วหมองเก่าแล้วว่า
ครับ
แต่ว่าหนังสองร้อยจอกก็อยู่หมองเก่าอย่าถอนอยู่หมองเก่ามา
อืมครับ
เหลี่ยมมาตัวเก่าถือเลยละ
ครับโอ้ที่ที่อาจารย์เว้าว่าหันก็เอะใจว่า
ไปอีกแล้วพี่น้อง
คือที่ปล่อยเลขไปเมื่อวานนี่คือแม่นแล้วแม่นบ่
แม่นแล้วครับ
คือหนังสองร้อยจอก็ไว้หม่องเก่า
ครับหมองเก่า
แล้วก็ไอ้ที่ พ่อปู่เอาให้ถุงเงินถุงทองนั่นก็เอาไว้หม่องเก่า
ครับหมองเก่าครับหมองเก่าครับ
อืม
คนว่าอยู่หมองเก่าคนว่า
ครับผม
แต่ว่าเก้าเสียนเรื่องหัวมันก็คือเก่าพญานาคเต็มก็เก้าเสียนครับ
ครับ
พ่นปิดพ่นน้ำพ่นไฟเล่นน้ำเบื่อเบื่อคือเขา
ครับ
มีพระองค์เดียว
ครับ
พันว่าจะเริ่มแล้วแต่กันหามันว่ายังกระทั่งเอากันหาพานมาสีเก้าเสียนถวายเป็นไป
ครับ ครับ ขันมากราบมาไหว้จังซี่อย่าลืมขันหาขันขอเนาะ
ครับ ครับคำขอครับ
ครับผมก็คือเดี๋ยวขอขอให้พี่น้องเมือง
อันนี้
นี่เด้ออาจารย์แปลหมายถึงตัวนี้ครับผมนี่นี่นี่ครับผมนี่ครับผม
เออเออ ตัวนี้ครับตัวนี้ ตัวนี้ครับขันขอครับ
ขัน ขันขอเนี่ยอย่าลืมพี่น้องขันมาคำชะโนด ให้มีขันนี่อาจารย์แปะ
ครับ
เว้าตามตามนั่นเนาะ
ครับ
ก็คือ
ขันขอไฟนาคเก้าเสียนเจ็ดเสียนห้าเสียนหนึ่งเสียนสองเสียนก็แล้วแต่เฮาจะมา
ครับ
ได้เบิด
ครับ
แล้วก็ พ่อหมากผู้บุรีพ่อบอกของไร่ล่ะครับผมที่เพิ่นเคยมาเห็นมาประจำครับ
ครับ ครับถ้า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 มาแล้วยกมือขึ้นซื่อๆปู่บ่มักแม่นบ่
พ่อหมด บ่บ่มัก
ยกมือใส่หัวนี่ปู่บ่มัก
บ่
ตามบาดนี้ความรู้สึกปู่ที่ว่าได้ขันขอได้ขันหานี่เป็นเป็นจังได
ภูมิใจ ภูมิใจหลายครับ
ปู่ปู่ภูมิใจ
ครับภูมิใจว่าลูกหลานนี่ ศรัทธาแท้ครับ
อ๋อครับ
อันยกขึ้นจากหัวยางกายซื้อว่าแม่นครับ
เออบ่แม่น
บ่
กดแต่ติ๊กติ๊ก
คือทำให้เล่น
กดแต่ติ๊กติ๊กนี่เด้เออ
ทำให้เล่นซื่อ ทำให้เล่นซื่อซื่อคือจังบ่เคารพเพิ่นครับบ่ได้
ผมบ่ได้
ผู้ภูมิใจคือหยังติให้ความพันห้า
ครับ
ความอะไรบุหรี่ก็แล้วแต่เฮาสิขึ้นมาก็เฮามาเฮ็ดนี่แหละครับผม
ครับ ก็ก็คือพวงมาลัยบุรีก็แล้วแต่กำลังศรัทธา
ครับผม
คือสิเพิ่มเติมเข้าไปตรงขันหานี่เนาะ
ครับผม ครับผม
น้ำแดง
พันห้าน้ำแดงพวกแล้วเฮาแก้บนกับพ่อมด้วยเครื่องเก่าแล้วครับผม
เออมี เอฟ ซี เขาเขามาถามอยู่ว่า ไหว้พ่อปู่นี่ ใส่บทใดกับบทที่เพิ่นเขียนไว้นี่แม่นบ่ครับเออเออเว้าเว้าสู่ฟังแหน่
โอ้บทเขียนเลยครับ อะไรนะครับนะโมสามจบมาครับ
ครับนะโมสามจบ
ก็เฮาไหว้ซะก่อนนะกราบสามเที่ยวผู้พระธรรมสงฆ์ก่อน
ครับ
ไก่บีหน้าคือจังผมเห็นล่ะ
ครับ
แล้วก็จังว่านะโมสามจบละกายวาจาจิตตัง
ครับ
อหังวันทา
ครับ
นาคาธิบดี
ครับ
ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา
ครับ
โปเชมิ
ครับ
กายวาจาจิตตัง อหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวา โปเชมิกายวาจาจิตตัง อหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวาโปเชมิอะยังมหานาโค สุทธิมันติสุทธิมันโต อิมิสกาลนะ ปานังโอสนานังพุทธัสสะ ปูเชมิภูมิมัสมิงอันนี้อันนี้เปิดพุ่มนะครับเปิดพุ่ม
อ๋อครับอ๋อครับ
ภูมิมัสมิงทิสาภาเกกันติภมา เมติกาเตปิอัมเห อนุรักขันตุอาโลกยนะสุเขนันจะ พุทธัสสะปูเชมินี่แหละครับเฮาตอนหลังให้อธิษฐานนะครับผม
อ๋อครับ ครับอืม
นี่แหละคาถาเพิ่นครับ
ครับ
อันส่วนเราเพิ่นเสริมแต่งไปดอกบ่เป็นหยังได้คือกัน
ครับครับได้คือกัน
แต่ว่าที่เน้นๆคือคาถาเพิ่นครับ
คาถา
นะโมสัมกายาวาจาเนี่ยครับสุดยอดนะครับ
ครับ
สุดยอดสุดยอดแห่งคำชะโนดครับ
บาดนี้ก็ระลึกถึงพ่อปู่แล้วก็ถวายผ้าน
ครับถวายนี่แหละ
ขันหาขันขอ
มันว่าย่างไปสวัสดีปั๊บมันสิคือจังเพิ่นบอกเลย
บาดนี้ให้ถามความรู้สึกปู่อีกนะผู้ผู้เห็นในนิมิตความฝันเนาะ
ครับครับครับ
ดีใจดีใจขนาดใดแบบว่าลิมิตการดีใจ
โอ้เพิ่นดีใจเพิ่นภูมิใจว่าลูกหลานนี่
เพิ่น ยิ้มยิ้มบ่เลือ
ยิ้มแย้มแจ่มใสครับผมภูมิใจหลายเพิ่นไม่ตาต้องค้ำให้อย่างเดียวครับ
โอ้ยิ้มแย้มแจ่มใสอ๋อครับ โอ้ครับอืม
อย่างนั้นยังให้เบิดเพราะว่าเฮา ถวายเพิ่นแล้ว
ครับ
ก่อนมายามาป้าสวัสดีครับ ยกมือเออสาธุอย่าได้เงินล้านมาแม่นเด้อครับเด้อเพิ่นบ่ให้จังซั่นครับ ปู่บ่ให้แท้
ครับผม
ปู่ให้แต่ว่าเฮามาไหว้จริงทำจริงนี่สุดยอดครับผม
มานี่อันมีอยู่ตอนหนึ่งว่าปู่เมืองตลอดแม่นบ่
เออเพิ่นเบิ่งอยู่ครับอันนี้ครับจริงครับ
เพิ่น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 จังสิเห็นว่าเพิ่น เพิ่นจังสิมีความรู้สึกดีใจแม่นบ่
ครับ
เพิ่นเพิ่นเมืองตลอด
เบิ่ง เบิ่งตลอดครับ
อือครับ
บ้านลูกหลานมาแบบใดแบบใดนี่เบิ่งตลอด
เพิ่นเพิ่นเห็นเฮาแม่นบ่
เห็นครับ แต่ว่าเฮาจะไปเห็นเพิ่นเฮาจะถึงมันซุมเจอ
อืม ครับ
เราเห็นเฮา นี่ล่ะที่
ครับ
ที่ฝันนี่คือแน่นอนครับเพิ่นภูมิใจหลาย
ครับ ครับ
หนึ่งขันขอขันหา
ครับ
สองที่เพิ่นมาบวชนะครับขันห้าขันแปดนะครับเนาะ
ครับ
ก็แล้วแต่เพิ่นจะมามาก่อนก็ได้มาเลี้ยงเพิ่นก็ได้แล้วแต่มาถวายเพิ่นก่อน
ครับ ครับ
หมากไม้เก้าอย่างแล้วแต่เพิ่นเนาะอันสถาเพิ่นเนาะมาได้ว่ากัน
ครับ ครับ ครับ
อันส้มสำเร็จมาเครื่องเก่าต่างหากเนาะของเพิ่นเพิ่นสถาของเพิ่นเนาะสถาปูเฮา
ครับ ครับ
แล้วก็ผ่านใบสีพวกพวกมาไล่น้ำในมีเบิดครับผม
ครับผม
คือว่าครบนะครับผม
ครับ
มันแล้วแต่ศรัทธาเด้อครับ เงินก็ตามกำลังศรัทธาเนาะครับเนาะก็จังมาได้นะ
ครับ มาในจังจังปูให้ถุงเงินถุงทองจังสิเนาะปูเคยเขียนให้เป็นโตเป็นหยังบ่ตัวเลข
อืม โอ้ยอันตัวเลขครับ
หรือ
เพิ่นไม่ตายจังซี่แล้วครับ
ครับ โอ้
ให้ตีเอาเลย
ตีเอาเลยติ
ครับ
กับเออให้ให้เป็นปริศนา
ไปพิจารณา บ่แม่นบ่แม่นเขียนนะครับ
อ๋อ อ๋อบ่บ่เขียน
บ่ครับบ่เขียน
อ๋อแสดงว่าที่เขียน อ๋อมันมันบ่เป็นปูเนาะเพิ่นเพิ่นบ่เขียนแม่นบ่
บ่ บ่บ่ เพิ่นจะพิจารณาเลย
ปริศนาคือจอหนังสองร้อยจอไว้หม้องเก่า
ครับผม ครับ
ครับผมแล้วก็
ให้ตีเลยมันบอก
ถุงถุงเงินนี่ก็เอาไปไว้หม้องเก่าอ๋อครับ
อันเขียนบ่แม่นครับบ่แม่น บ่แม่นครับบ่แม่น
บ่แม่น
ปู่บอกว่าบ่แม่นปู่ว่าบ่แม่นเด้อปู่ว่าบ่แม่นพาวนะว่าบ่แม่น
ครับ
คือเพิ่นพิจารณาอย่างเดียว
ครับปริศนาอย่างเดียว
เดียว
คือจอหนังเอาไว้หม้องเก่านี่ก็อาจารย์ก็คิดว่าตัวเก่า
ครับ ตัวเก่า
บ่ไปไส
อยู่ในมนต์ตัวเก่าบ่ไป
เออครับผมครับอยู่
แน่นอนเขาแล้ว
เอออยู่อยู่อยู่ในขันน้ำมนต์อาจารย์แปะนี่เข้าแล้ว
เขาแล้ว
ครับเมื่อวานผมปล่อยคลิปไปแล้วครับของอาจารย์แปะ
เขาแล้ว
มื้อนี้ก็ได้แวะเวียนมาเล่นครับผม
เดี๋ยวเบิ่งจะกลับมาหาผม
<coughs> เอาท้ายนี้ครับ
มาละ
อาจารย์มีหยังสิเว้าอีกบ่ครับผมก็สิ
ก็เอาผมจะบอกเด้อ
ครับ
เอา อันพี่น้องทั้งหลายเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดหรือว่าต่างประเทศต่างประเทศ
ครับ
ก็ลังเลอย่างไรก็มาหาปู่ทั่วยาซึมามาไหว้อยู่คำชะโนดนะครับ
ครับ
อันมาขอเพิ่นก็ เฮามาตามน้ำศรัทธาของเฮา
ครับ
เฮาศรัทธาปู่เนาะศรัทธาญา
ครับ ครับ
เฮาจากไหนมาเนาะ
ครับแม่น
ไหนมาทุกคนทุกคนเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดมาเบิดเลย หรือว่าประเทศนอกก็มาได้แต่ว่าต้องฉีดยาเบิดแล้วครับเด้อ
ครับ
ให้ฉีดยาวัคซีนครบซะก่อนสองเข็ม
ครับ
ไปไม่ไหวผ่านมาจังโอเคได้
ครับ
การเฮาฉีดยาบ่ทันเบิดก็จะเพิ่งมา
อืมครับ
ให้ครบเบิดก็จังมาคือมันมาละบ่เป็นหยัง
อืมครับ ครับผม
ให้ส่วนพี่ส่วนน้องมาหลายนะครับคือคำสนอย่างเดียวครับทางอื่นก็แล้วแต่เพิ่นบ่ได้ว่ากันเนาะบ่ได้ว่าให้เจ้าแล้วแต่
ครับ เออครับผมครับ คือมาอาจารย์แปะมั่นใจว่า
เออ มั่นใจอยู่ว่าในเมืองคำชะโนดมีจริงปู่ตัวยาจะมามีจริง
ครับผม เออครับผม
ให้มา ไขมาด้วยกรรมชะลาข้าเฮา
ครับ
มักมาซื้อพันใบสีขันหา
ครับ
หรือว่าก็แล้วแต่ใจเฮาเนาะไผมีเงินแล้วก็ซื้อแล้วแต่ใจเนาะแล้วแต่ท่า
ครับ ครับผม ครับ
เพราะมันได้บังคับหลอกปูนั่นซื้อโลดถวายได้เบิดครับ
ครับ ครับเนี่ย
ขันหาก็ได้
เขาเขาไปหาปูนี่อย่าอย่าไปมือเป่าแล้วไปยกมือไปแว่นะบ่เอา
พานใบสีก็ได้ครับ บ่บ่บ่เอาครับผมบ่เอา
ครับ
บ่เอา
เออมือเป่าก็ได้เป่าแล้วเนาะ
ได้เป่าครับผม
เออครับผม
กลับไปบ้านเพราะว่าปู่เอ้ยซอยลูกสลานเด้อลูกหลานได้พันล้านบ่ได้ครับผมปู่เพิ่นนั่งเบิ่งซิ
เออ เออครับผม เออครับ เพิ่นเพิ่นเห็นหมดเนาะ
ครับ
ครับผมอ่าท้ายนี้ก็
ครับเพราะฉะนั้นล่ะอย่าลืมครับเฮาซื้อได้เบิดครับอยู่ไสก็ได้ได้เบิดบ่ได้รู้ว่าร้านนั้นนี่บ่ได้เกี่ยว
ครับ
คือระบุได้เบิดครับผม
ครับ
อย่าลืมคือว่าปูนไม่กิ่งครับยาไม่กิ่งครับอยู่คำชะโนด
ครับ ครับ
ส่วนกับมาหลายครับเขามาเต็มเมืองคำชะโนดแห้งหลายแห้งดีครับปูภูมิใจ
ครับผม ครับผม
เพราะฉะนั้นแหละอวยพรญาติพี่น้องหรือว่าพี่น้องอยู่ในทั่วประเทศในสารกลนี้
ครับ
ให้มาหาปูปุ๊ดจนจนแนวให้โชคทุกคน
ครับ
ให้ถูกเลขทุกงวดทุกงวดทุกงวด
ครับ
ผู้ใดลองหยังก็ได้สำเร็จทุกคนเด้อ
ครับครับขอบขอบคุณ
ให้สำเร็จทุกแล้วครับ
ครับขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผมครับครับสวัสดีครับ